เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ต้นโพต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ ริมแม่น้ำโขง ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมจะพาเข้ามาที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัด เก่าแก่และมีความสำคัญกับจังหวัดมุกดาหารมากก็คือวัด ศรีบุญเรืองนะครับ สกายแลบมุกดาหารก็ผ่านไป ไปเลยครับ ภายในวัดศรีบุญเรืองเท่านี้ครับที่เห็น เราจะเห็นพระธรรมจักรขนาดใหญ่ นี่ครับ อยู่หน้าอุโบสถ เอาครับ แล้วก็มีวิหารอยู่ด้านข้างครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในวิหารเนี่ย วิหารหลังนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งนะครับ เรียกกันว่าพระพุทธสิงห์สองนะครับ แล้วเข้าไปข้างในเลยครับ
วัดบุญเรืองที่วัดบ้านใต้
นี่นะครับพระพุทธรูปเป็นพระประธานในพระวิหารนะครับ
ทีนี้พอจากวัดบ้านใต้มา
พระพุทธสิงห์สอง
ก็เกิดวัดห้วยแค่ขึ้นก็เลยตั้งเป็นวัดศรีบุญเรือง แล้วพระนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลานานนะครับ
นะครับ เราก็จะมาฟังประวัติวัดกันครับ
เป็นศิลปะลาวที่ คือพระองค์นี้ได้อัญเชิญมาจากกรุงเวียงจันทร์ในสมัยอดีตถ้าประเมินก็คงแต่คงสร้างมานานนะครับศิลปะนี้คงสร้างมา
อ่าฮะ
ไม่ต่ำกว่า 700-800 หรือ1,000 ปีแต่ว่านำมาอยู่มุกนี่ประมาณ200 กว่าปีเพราะเมืองตั้งมา200
และ
กว่าปี
และที่ลมดำนี่ลมมาตั้งแต่เริ่มต้นหรือเพิ่งมา
ก็ ลมดำ
ป้องกันของโจร
ครับ คือลมดำหรือว่าอาจจะเกิดสำริดคือสำริดนี่เป็นวัตถุหลายอย่างผสมกัน
อ่าฮะ
อย่างว่าพระเจ้าองค์หลวงนี่แก่ทองคำก็จะเหลืองอร่าม
ครับ
ถ้าแก่ตะกั่วจะดำ
อือฮึ
อาจจะลมดำหรือเป็นด้วยเนื้อก็ได้
ครับครับ
อันนี้
แต่ไม่ใช่ลมดำเพื่อป้องกันโจรขโมยว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ ครับ
ก็แทนพระพุทธสิหิงค์เวลา
ครับ